จะใส่ ซอสผัดกะเพราของเราลงไปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับซอสนะครับผัดกะเพราอเนกประสงค์นะแบบนี้คือแบบ สีสันนะครับน่ากินมากเนาะไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับผมจะเติมน้ำร้อนลงไปก่อนนะครับ นี่ใส่ลงไปให้ได้100 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็ ใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไป อันนี้ทั้งหมดประมาณ5ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ จากนั้นผมจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ทั้งหมด10ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ทั้งหมด5ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ทั้งหมด15ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ทั้งหมด3ช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยฝาเขียวนะครับหรือซอสแม็กกี้เนาะ ทั้งหมด5ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเตรียม ตัวพริกนะครับพริกที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นพริกแดงจินดานะครับเนาะ แล้วก็ เป็นกระเทียมผมใช้กระเทียมไทยนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับพริกแห้งคั่วนะ อันนี้ก็มาปั่นรวมกันนะครับเห็นไหมมีพริกแห้งคั่วอยู่ด้วยนะ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่แบบว่า ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็อร่อยนะครับเหมาะกับ ผัดกะเพราที่แบบว่าคั่วๆแห้งๆหรือพวกผัดกะเพราเนื้อหรือเป็น ผัดกะเพราที่เป็นแบบ เนื้อสัตว์แบบ ที่มีกลิ่นนะครับ แต่ว่าจะใช้ผัดหมูสับหรือว่าใช้ผัด อื่นๆก็ได้นะครับนะอร่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ เหมาะกับพวกแบบว่าเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นแรงเนาะ ใส่ไปนะครับอย่างที่บอกผม ยังไม่ใส่น้ำมันนะครับ ผมจะคั่วพริกอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย คั่วพริกให้มันมีกลิ่นหอมกว่าเดิมอีกนะครับ อย่างที่บอกก็คือวันนี้พริก แห้งนะครับคั่วไปแล้ว เนาะ แล้วก็พริกที่เราปั่นเนี่ย ก็มาคั่วอีก <coughs> เน้นใช้พริกแดงนะครับ หรือว่าจะใส่พริกขี้หนูไปด้วยก็ได้ ต้องบอกว่า กลิ่นฉุนมากนะครับ คั่วไปนะครับ ให้มันมีความแบบ ไม่ไหม้กระทะ มีกลิ่นหอมๆติดกระทะนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ อร่อยมากนะครับ นะกลิ่นฉุนมากนะครับตอนนี้อ่ะ พอพริกเริ่มฉุนเริ่มหอมนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ น้ำ ล้างเครื่องปั่นเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วย ซอสที่เราผสมไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ แม้สูตรซอสอันนี้ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะครับ แล้วก็เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ เห็นไหมดูมีความแบบน่ากินมาก พอซอสเริ่มเดือดนะครับ ผมใส่ ใบกะเพราเพิ่มลงไปนะครับ อันนี้ใส่แค่ นิดหน่อยก่อนนะครับ ใส่เพื่อแบบให้มัน มีความหอมเนาะ นี่ เนี่ยพอ ซอสเดือดนะครับพริกกระเทียมนะครับ เริ่มสุก สูตรนี้นะครับ ไปผัดแล้วก็คือจะเติมพริกเพิ่มหรือไม่เติมก็ได้เนาะ เพราะว่ารสชาติค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นแล้วก็จัดอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ พอละ น่ากินมากหลังจากที่ ทำซอสเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ใครจะเก็บไว้ใช้นานๆนะครับ ก็คือใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับ คือทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับ อยู่ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิตู้เย็นนะครับ แล้วก็ความสะอาดนะครับ หาฝาปิดต่างๆ แล้วก็เวลานำออกมาใช้ก็คือแบ่งมาใช้นะครับ ถ้านำออกจากตู้เย็นแล้วมาทิ้งไว้ที่ร้อนๆแล้วเก็บเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะทำให้เสียเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้แบ่งมาใช้นะครับ หรือว่าใครจะทำวันต่อวันก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมมาลองผัดกระเพราให้ดูนะครับ กระเพราที่ผมจะผัดวันนี้ก็เป็นกระเพราเนื้อสับนะครับ จะใช้เป็นหมูก็ได้เนาะ แล้วก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่ลงไปเลย ผมใส่เนื้อลงไปเพราะว่าวันนี้เนื้อผม ค่อนข้างมีมันเยอะนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันลงไปเนาะ เห็นไหมเนื้อผมมันเยอะนะครับ จะผัดเป็นกะเพรากบกะเพรา เนื้ออะไร <coughs> จะผัดเป็นกะเพราเนื้ออะไรที่แบบว่ามีกลิ่นแรงๆ อันนี้ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับนะ แต่จะใช้ผัดไก่ผัดหมูก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ถ้าใครแบบว่าเนื้อสัตว์ไม่มีน้ำมันนะครับ ก็คือใส่น้ำมันเพิ่มไปได้นะครับ นิดหน่อย แต่ของผมอย่างที่บอกวันนี้ คือเนื้อมีมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมก็เลยจะไม่ใส่นะพอผัดนะครับ จน เนื้อเริ่มสุกนะครับ หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆของเราเริ่มสุกนะครับ ผมจะใส่ ซอสผัดกะเพราของเราลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับชอบความเข้มข้นมากเข้มข้นน้อยก็แล้วแต่เนาะ เห็นไหม ผัดออกมาคือแบบบอกเลยว่า น่ากินทันทีนะครับไม่ต้อง ปรุงเพิ่มเลยเนาะเห็นไหม สีสันก็สวยงามนะครับ ง่ายมากๆนะครับ สูตรของผมก็คือจะ คั่วๆหน่อยนะครับใครต้องการใส่น้ำเพิ่มใส่เลยนะครับ ใครไม่ต้องการใส่น้ำเพิ่มชอบแห้งๆนะครับก็คั่วแห้งๆได้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่ พริกนะครับ ใส่พริกอะไรก็แล้วแต่หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะใส่ผักอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ไปได้เลยเนาะ จากนั้นผมก็จะตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สำคัญคือ ผมบอกเลยว่าน่ากินมากนะครับนี่เห็นไหม ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับน่ากินเลย หอมมากด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากให้มันเผ็ดเพิ่มนะครับก็เติมพริกสดเพิ่มไปหน่อยก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ซอสนะครับผัดกะเพราอเนกประสงค์นะแบบนี้คือแบบ สีสันนะครับน่ากินมากเนาะ นี่แล้วก็ผัดออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วก็ คั่วๆแห้งๆหอมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ บอกเลยนะครับว่า รสชาติเนี่ยเข้มข้นมากนะครับมีความเผ็ดๆมีความหอมๆ มีความเค็มๆนะครับหวานๆหอมๆเป็นรสชาติผัดกะเพราที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับใครที่อยากให้มันออกมามีน้ำๆหน่อยสามารถเติมน้ำได้นะครับแต่สูตรนี้บอกเลยเหมาะกับการผัดแห้งๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะอร่อยมากๆนะครับยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ